บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ช่วยยายตาบอด เลี้ยงหลานสมองโต พูดและเดินไม่ได้ อยู่เพียงลำพัง2ชีวิต บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ช่วยยายตาบอดนาน 30 ปี ต้องเลี้ยงหลานพิการทางสมอง พูดและเดินไม่ได้ อยู่ลำพัง2ชีวิต ใช้ชีวิตเสมือนหลานเป็นตา ยายเป็นแขนขา เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ โพสต์ข้อความระบุว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตที่น่าสนใจมากๆครับ ผมกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้ผมจะพาท่านพบกับเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของคู่ยายหลาน คุณยายต้องผจญกับโรคทางกาย สายตาไม่สามารถมองเห็นได้มานานนับกว่า 30 ปี อาศัยอยู่กับหลาน ซึ่งป่วยด้วยโรคพิการทางสมอง อยู่กันเพียงลำพังด้วยกัน2คน แต่ชีวิตไม่เคยมืดมน หยุดเติมพลังใจให้กันและกันในการต่อสู้ชีวิตเพื่อวันต่อไป คุณยายสมประสงค์เทพรัตนะ อายุ 85 ปี อยู่กับหลานคุณสุรีรัตน์เทศรัตน์ เป็นหลานยายแท้ๆ พอเขาคลอดออกมาเป็นเด็กที่ศีรษะใหญ่ สมองโต หมอบอกจะพูดไม่ได้ พิการเดินไม่ได้ แต่ยังโชคดีที่สามารถพอพูดได้บ้าง หลานเดินไม่ได้ ยายจึงทำทุกอย่าง กวาดบ้านปูที่นอน เวลาหุงข้าวยายเป็นคนซาวข้าวให้หลาน หลานเป็นคนเสียบสายไฟ เพราะหลานมองเห็น ยายเดินได้ เขาเดินไม่ได้ เราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ ใช้ชีวิตเสมือนหลานเป็นตา ยายเป็นแขนขา เมื่อก่อนลูกชายคุณยายสมประสงค์เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว แต่ปัจจุบันลูกชายได้เสียชีวิตแล้ว คุณยายลำบากมาก เพราะต้องดูแลตัวเองและหลานพิการ มีรายได้จากเบี้ยคนพิการ และเบี้ยคนชราก็จะรวมกันเดือนละ 2,400 บาท ค่าเช่าห้อง 2,000 บาท น้ำไฟก็ประมาณ 300-400 บาท พอได้ค่าเช่าห้อง ข้าวปลาบางวันก็มีคนเอามาให้บ้างเพราะว่าสงสาร และเพื่อนลูกชายเอามาให้ ได้เพื่อนของลูกชายคอยช่วยเหลือพาไปหาหมอ คุณยายบอกสู้ไปเถอะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ อย่ามัวไปท้อแท้ ต้องดิ้นรนกันไป การได้เกิดมาเป็นคนก็ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้ว วันนี้ทางรายการได้มอบเงิน 10,000 บาท พร้อมถุงยังชีพ ผมช่วยคุณยาย 20,000 บาท เพื่อนๆสามารถช่วยเหลือได้ที่ชื่อบัญชีนางสมประสงค์เทศรัตน์ ธนาคารกรุงไทย สาขาจรัญสนิทวงศ์ 13 เลขที่บัญชี 046-028-5475 ออมทรัพย์ เพื่อนๆสามารถรับชมรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 10 นาที ออกอากาศวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคม ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณยายกับหลานด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ